นักแสดงสาว Yang Mi ได้รับบาดเจ็บขณะถ่ายทำรายการเรียลลิตี้ของจีน Great Escape ซีซั่น 4 โดยเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 มีคนเห็นหยางมี่เอามือปิดตา และรีบไปที่รถพยาบาลเพื่อไปโรงพยาบาลว่ากันว่าดวงตาของเธอได้รับบาดเจ็บทำให้แฟนๆที่ได้ยินข่าวนี้ต่างแสดงความเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก ภายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว J-Walk Studio ของหยางมี่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าถึงเพื่อนๆทุกคนที่ดูแลหยางมี่ เสี่ยวมี่ได้รับบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจระหว่างการถ่ายทำรายการวันนี้ และถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาในทันที หลังจากการวินิจฉัยของแพทย์พบว่ามีอาการบาดเจ็บที่มุมเปลือกตา ซึ่งได้รับการเย็บแผลและการรักษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โชคดีที่ภายในดวงตาไม่ได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้ปลอดภัยแล้วและอยู่ระหว่างการดูแลของแพทย์ ทั้งนี้สตูดิโอจะพิจารณาสุขภาพการพักฟื้นของเสี่ยวมี่เป็นหลัก และประสานงานจัดการติดตามผลตามสถานการณ์จริง อย่างไรก็ดีฝ่ายผลิตรายการ Great Escape ยังได้ออกจดหมายขอโทษอย่างเป็นทางการถึงหยางมี่ โดยระบุว่าการติดตามจะตรวจสอบอย่างจริงจัง ดำเนินการให้ความรู้ด้านความปลอดภัยกับแผนกต่างๆ ควบคุมการผลิตด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด และรับรองความปลอดภัยของแขกรับเชิญ และทีมงาน ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์สำหรับการรักษาอย่างทันท่วงที ขอขอบคุณสำหรับความกังวลของคุณ และขออภัยอีกครั้ง แอดขอเป็นกำลังใจให้เธอหายไวๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ